สวัสดีครับชาวราศีพฤษภนะครับต้อนรับสู่ J Thanut Official นะครับดวงชาวราศีพฤษภเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ย ต้องบอกว่าดาวดีเริ่มจะย้ายนะครับดาวเริ่มจะย้ายกันหมดแล้วจากภพวินาศนะครับอันนี้เกริ่นให้ฟังก่อนแล้วมันจะส่งผลยังไงกับตัวท่านติดตามครับผม ดาวประจำตัวของคุณตอนนี้อยู่ในภพวินาศอยู่นะครับชาวราศีพฤษภนะครับ แต่เดี๋ยวปลายเดือนนะครับชาวราศีพฤษภครับเลิกท้อเลิกเซ็งเลิกเหนื่อยนะครับปลายเดือน จะกลับไปที่บ้านตัวเองในภพตนุนะครับวันที่ 20 มิถุนายนดาวพระศุกร์เขาจะย้ายไปอยู่ในภพตนุได้ตำแหน่งเกษตรแปลว่าตัวเองจะมั่นคงยิ่งขึ้นจะดียิ่งขึ้นจะโอเคยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลย นะครับผมจากที่เคยเจ็บป่วยจากที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าจากที่เคยรู้สึกว่ามันทำไมชีวิตมันช่างยากอย่างนี้ จะกลับมาดียิ่งขึ้นจะกลับมาโอเคยิ่งขึ้นในวันที่ 20 มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมต่อไปดาวของ พระพุธนะครับอยู่วินาศเหมือนกันคำพูดคำจาหรือช่วงนี้ตัวท่านรู้สึกว่ามันบีบมันคั้นจะพูดจะอะไรก็ดูผิดแผกดูผิดทางผิดที่ไปหมด ดาวพระพุธครับเช่นกันครับเขาจะย้ายไปอยู่ในภพตนุนะครับย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย วันที่7ครับดาวพระพุธย้ายก่อนดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวตัวท่านย้ายไปก่อนครับ ก็บางทีพูดอะไรก็อาจจะเป็นผลมั่งพูดอะไรก็จะดียิ่งขึ้นดูน่าฟังยิ่งขึ้นหรือคนสนับสนุนยิ่งขึ้นนะครับดาวพุธเป็นเจ้าของ ปุตตะและก็ของ ปุตตะและก็ของกระดุมพระนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะฉะนั้นการพูดการจาจะได้เงินได้ทองจะกลับมาดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็วันที่26เนี่ย ดาวพุธก็จะย้ายอีกหนึ่งรอบนะครับไปอยู่ในภพของตัวเองเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นปลายเดือนนะครับก็เกือบทุกราศีเลยที่ผมเนี่ยดูมาปลายเดือนทุกคนจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวกลับมาดียิ่งขึ้นนะครับปลายเดือนมิถุนายนนะครับด้วยอิทธิพลของดาวที่เขาย้ายนะครับผม ชาวราศีพฤษภนั้นเช่นกันนะครับเช่นกันเลย ดาวพุธเขาย้ายวันที่26อีกหนึ่งรอบไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระซึ่งเป็นเกษตรแล้วเกษตรก็ไม่ต้องพูดถึงเลยการเงินการงานที่ท่านเคยสร้างหรืองานอะไรใหม่ๆที่จะเริ่มต้นก็เป็นเงินนะครับส่งผลนะครับการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เป็นเงินเป็นทองนะครับผมต่อไปดาวพระเกตนะครับตอนนี้กุมอยู่ในภพลาภะแล้วเขาจะถอยมาในเดือนกัมมะนะครับในวันที่15พูดผิดนะขอโทษนะวันที่13มิถุนายนนะครับดาวพระเกตถอยมาอยู่ในภพกัมมะ ไม่ได้เสียอะไรนะนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าการงานของท่านจะยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับตามอิทธิพลก็คือดาวพระเกตไปอยู่ที่ไหนก็กระตุ้นเดือนนั้นให้มันยิ่งขึ้นนะว่าก็แปลว่าการงานการเงินมากยิ่งขึ้นการงานง่ายก็นำมาสู่การเงินนะครับก็สอดรับกับดาวพุธที่จะย้ายในระลอก2พอดี นะครับผมทุกอย่างมีเหตุมีผลนะครับ ต่อไปดาวพระ อาทิตย์ดาวอาทิตย์นะครับเขาอยู่ในภพตัวตนของท่าน นะครับแต่วันที่ เนี่ยยิ่งกระตุ้นเข้าไปใหญ่วันที่15มิถุนายนดาวอาทิตย์เขาจะย้ายไปอยู่ในภพกดุมภะได้เป็นราชาโชคมันแปลว่าเงิน อยู่ดีก็จะมีเงินเข้ามาอย่างที่ท่านไม่เคยคาดคิดว่ามีช่องทางนี้มีเงินด้วยเดี๋ยวอยู่ดีเงินเข้ามาอย่างด่วนเข้ามาให้ท่านอย่างด่วนคิดว่าจะตันแต่กลับว่าไม่ตันนะครับเงินเข้ามาอย่างดี นะครับชาวราศีพฤษภมันจะมีแบบเรื่องต่างๆมันกลับมาจะฟื้นยิ่งขึ้นฟื้นคืนอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะฉะนั้น ยอดเยี่ยมครับอิทธิพลเริ่มดีขึ้นนะครับต่อไป ดาวศุกร์บอกไปแล้วเนาะต่อไปดาวพระอังคารนะครับที่เป็นลาภะอยู่นะครับ วินาศแต่เขาเป็นเจ้าเรือนวินาศกับเจ้าเรือนนะครับเจ้าเรือนปัตตนินะครับ เขาจะย้ายวันที่26นะครับเพราะฉะนั้นปลายเดือนระวังอยู่เรื่องเดียวครับระวังอยู่ว่าใครที่เป็นคนโสดนะครับไปจีบไปแอลไปคุยกับใครอ่ะสถานะท่านจะ ไม่ชัดเจนหรือสถานะของคนตรงข้ามของท่านจะไม่ได้เปิดเผยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะครับผม ท่านอาจจะได้เป็นคนแบบแอบซ่อนคนในความลับอันนี้เป็นไปได้ส่วนคนที่มีคู่ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเกิดจากปัญหาสะสม นะครับเพราะดาวเข้าไปสู่ในภพวินาศเป็นเกษตรนะครับเดือนนี้อาจจะ มันก็เรียกว่าปลายเดือนต้องระวังแล้วกันเพราะว่าต้นเดือนเนี่ยดาวอังคารเขายังอยู่ในภพเดิมอยู่ในภพลาภะนะครับโดยรวมแล้วชาวราศีพฤษภก็จะประมาณนี้นะครับส่วนดาวที่ยังอยู่คนเดิมคือดาวพระราหูแน่นอนกัมมะยังอยู่ที่วินาศเพราะฉะนั้นทำอะไรต้อง ตรวจตาให้ดีหรือคนที่ทำงานเบื้องหลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคยอดเยี่ยมนะครับผมแล้วดาวพระเสาร์ยังอยู่ในสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนตลอดทั้ง3ปีนี้ตั้งแต่ปลายปี63ครับจบคำทำนายครับผม